อยากหาข้อมูลแบบลึกๆหาเป็นทีเป็นร้อยเป็นพันเว็บด้วย เอ ไอ ใช้ตัวไหนดีนะครับ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบนะครับ พร้อมวิธีการสอนด้วยนะครับ ผมแนะนำตัวของ Gemini ทำไมถึงแนะนำ Gemini นะ เพราะว่า Gemini เนี่ยด้วยตัวของเขาเป็นของ Google ถูกไหมครับ Google จะมีระบบ Search Engine ของเขาอยู่แล้วนะครับเปรียบเสมือนเป็นคลังห้องสมุดโลกครับเขาก็จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะมากนะครับ รวมถึงมี Google Scholar นะครับที่เป็นแหล่งรวมงานวิจัยอยู่ในตัวนะครับเขาก็จะหาข้อมูลไปหาจาก Scholar ด้วยหาจากเว็บด้วยอะไรต่างๆ รวบรวมมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ ตัวของ ChatGPT หรือตัวอื่นๆ มันก็ทำได้ดีครับ แต่ว่าตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่า ChatGPT ค่อนข้างเยอะในส่วนตัวผมนะ เราก็จะมาใช้ Deep Research วิธีการทำไม่ยากเลยครับ ในตัวอย่างของผมเนี่ยผมจะเขียนพร้อมว่าช่วยหาข้อมูลแผนธุรกิจของแบรนด์เสื้อยืดชื่อว่ายืดเปล่าให้ทีอ่าจากนั้นผมก็กดไปคำว่าเครื่องมือแล้วกดคำว่า Deep Research นะครับแค่นี้ครับเป็นการเรียกใช้เครื่องมือของ Deep Research ละจากนั้นให้คุณกด Enter ไปครับนี่ เอ ไอ ก็เริ่มกระบวนการในการหาข้อมูลของชุดๆเนี่ยควรจะต้องทำงานอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับเขาจะเขียนออกมาแบบนี้ครับอ่ะก็สามารถกดแสดงเพิ่มเติมได้ครับ คุณก็นั่งอ่านครับว่าเอ้ยวิธีการที่เขาหาข้อมูลตรงเนี้ยคุณโอเคกับการทำงานประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าไม่โอเคเนี่ยมันก็มีปุ่มแก้ไขแผนคุณสามารถกดแล้วก็แก้ไขได้ แต่ถ้าโอเคแล้วให้กดเริ่มค้นคว้าครับเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสองหน้าต่างแบบนี้นะครับก็แสดงว่าคุณเริ่มให้เขาทำงานในการ Deep Research เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นคุณก็รอครับคุณก็ปิดหน้าจอ Gemini ก็ได้ครับไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ มันไม่หายนะครับ มันจะเก็บไว้ตลอดนะฮะทีนี้ผมก็ได้ข้อมูลที่เขาไปหาเรียบร้อยครับจาก Deep Research นะซึ่งเนี่ยเขาก็มีข้อมูลประมาณนี้ครับเราสามารถอ่านได้เลยนะฮะละเอียดยิบนะครับแล้วก็มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงว่าเอามาจากที่ไหนบ้างนะครับคุณสามารถลองไปเล่นดูนะครับตัวนี้เป็นตัวดีมากอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ยก็จะมีข้อจำกัดในการใช้ต่อเดือนนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้ฟรีน่าจะประมาณห้าครั้งต่อเดือนนะครับส่วนคนที่เสียเงินเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบครั้งต่อเดือนนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเป็นสรุปเนื้อหาให้เข้าใจง่ายทำอินโฟกราฟิกต่อได้ด้วยนะครับติดตามหัวหน้าแบงค์ Full Funnel ไว้ด้วยนะครับ